ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนู ต้มมะระกระดูกหมู โอเค ผมเอาน้ำสต๊อกมาเนาะก็เอากระดูกหมูที่เราจะต้องการต้มเนี่ยครับ เอาไปเคี่ยวก่อน ไปต้มไฟอ่อนๆจนมัน แล้วก็ช้อนฟองออกเนาะแล้วก็เป็นน้ำสต๊อกมา แล้วก็มาต้ม ผมก็จะใส่เกลือเม็ดลงไป ใส่รากผักชีลงไปนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมแกะลงไป ต้มให้เดือดก่อน อันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมูที่ผมเคี่ยวไว้แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะต้มลงไป น้ำที่อยู่ในนี้แหละครับ หอมดี แล้วก็น้ำก็จะใสไม่ขุ่น นะครับ เดี๋ยวมาดูสักครู่หนึ่ง แล้วก็ ใส่มะระเอาไปล้างน้ำเกลือนะหั่นแล้วก็เลือกไอ้ตรงที่ว่าถ้าจะไม่ให้มันขมเนาะเลือกไอ้ตรงที่ตรงนี้มันใหญ่ๆอะเนาะ มันแก่ โอเค แล้วก็ต้มมันสักพักหนึ่ง น้ำเห็ดหอมแห้งเนาะผมซื้อเห็ดหอมแห้งไซส์จัมโบ้แช่น้ำพอนิ่ม ก่อนแช่น้ำเอาไปล้างก่อนนะครับ เพราะมันจะมีฝุ่นเนาะล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่น้ำที่ดื่มได้นะ ลงไปด้วยต้มให้เดือด กลิ่นมันจะหอมมาก นะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอปิดเปิดแก๊สเบาๆนะครับ เอาเคี่ยวไว้สักครึ่งชั่วโมง โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับมะระก็สุกละแล้วก็กระดูกหมูก็เปื่อยละแล้วก็ใส่ถ้วย แล้วแต่นะครับบางคนชอบทานพริกไทยเนาะอาจจะมีโรยพริกไทยแล้วก็โรยผักชีก็ได้ครับโอเคนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ